นางชมนาถบุญคมรัตน์สหกรณ์จังหวัดลำพูนเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกที่สามซึ่งมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาและคาดการณ์ว่าจะทวีความรุนแรงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคม สหกรณ์และกลุ่มสหกรณ์ที่มีสมาชิกอยู่ระหว่างการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรก็ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากเช่นกันทั้งการส่งผลผลิตไปจำหน่ายยังต่างประเทศการปิดตัวของห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ควบคุมการระบาดสูงสุดตามมาตรการของภาครัฐส่งผลให้การกระจายตัวของสินค้าเกษตรหยุดชะงักและเกิดความเสียหาย โดยทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำพูนร่วมกับขบวนการสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรได้ช่วยเหลือผลผลิตเงาะจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน สามร้อยสี่สิบห้า ตะกร้าโดยที่สหกรณ์การเกษตรบ้านโฮ่งจำกัดได้รวบรวมมะม่วงส่งจำหน่ายไปยังภาคใต้ก่อนหน้านี้และในวันที่ หก สิงหาคมก็จะมีมังคุดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชตามมาให้คนในจังหวัดลำพูนได้ทานกันในขณะที่ลำไยของสหกรณ์จังหวัดลำพูนก็มีปัญหาจึงได้มีการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกันกับจังหวัดมหาสารคามโดยทางจังหวัดมหาสารคามได้ส่งข้าวสารกลับมาจำหน่ายเช่นกัน จากการซื้อขายการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างเครือข่ายสหกรณ์ทั่วประเทศส่งผลให้เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์ผู้ผลิตได้มีแหล่งจำหน่ายสินค้าของตนเองเป็นการช่วยบรรเทาปัญหาในภาวะเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้อีกทางหนึ่งเช่นกัน ฟงวินศักดิ์อัศวินรายงาน ที่บริเวณหน้าสำนักงานอบต.หนองตาไก้ตำบลหนองตาไก้อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ชาวบ้านในตำบลหนองตาไก้กว่า ห้าสิบ คนพร้อมกับสมาชิกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมตัวการประท้วงขับไล่ปลัดอบต.ให้ออกไปนอกพื้นที่โดยทางด้านนายสุวัฒน์ปิ่นละออประธานสภาอบต.หนองตาไก้ระบุว่าชาวบ้านมีความเดือดร้อนที่ไม่ได้รับการแก้ไขในเรื่องศูนย์พักคอยผู้สัมผัสเสี่ยงโควิดประจำตำบลที่ไม่เคยดูแลมิหนำซ้ำปลัดอบต.ยังส่งงบอุดหนุนเฉพาะกิจจากกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทางคณะกรรมการกระจายอำนาจมีมติเห็นชอบแนวทางการจัดสรรเงินอุดหนุนให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยทางปลัดอบต.ส่งคืนและอ้างเหตุผลว่าไม่มีในแผนพัฒนาท้องถิ่น นอกจากนี้ตัวแทนชาวบ้านยังกล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการได้มีในแผนประจำหมู่บ้านเสนอผ่านไปยังอำเภอจังหวัดจนได้รับการอนุมัติจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจากนั้นมีหนังสือแจ้งกับอบต.หนองตาไก้ให้เร่งดำเนินการตามโครงการที่ได้รับการอนุมัติให้ทำตามเวลาที่ทางราชการกำหนดคือภายในเดือนกันยายนนี้จึงทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ขาดโอกาสและไม่ได้รับการพัฒนา สุเทพลอยแก้วรายงาน ที่ค่ายพระยอดเมืองขวางตำบลกุรุคุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมพันโทสรณัฐนวลมณีผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามพร้อมกับคณะนายทหารและกำลังพลให้การต้อนรับพันเอกสุคนรัตน์ชาวพงศ์ผู้บังคับการกรมทหารราบที่สามในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสิบสี่ หน่วยรอ สามพันสาม ค่ายพระยอดเมืองขวาง โดยผู้บังคับการกรมทหารราบที่สามและคณะได้เข้าสักการะอนุสาวรีย์พระยอดเมืองขวางเพื่อแสดงความเคารพในวีรกรรมของพระยอดเมืองขวาง ที่มีความซื่อสัตย์เสียสละเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังได้ยกย่องในฐานะวีรบุรุษผู้รักชาติสืบไป จากนั้นเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการฝึกทหารใหม่ของรสามพันสามผ่านระบบออนไลน์เพื่อให้คำแนะนำแนวทางการฝึกและการดูแลทหารใหม่ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภายใต้การฝึกและพักอาศัยให้อยู่ในระบบปิดแบบ Bubble and Seal จำกัดเฉพาะผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการฝึกเท่านั้นตามมาตรการการรับทหารกองประจำการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งต้องเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกและทางสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัด และที่สำคัญได้ให้คำแนะนำตามนโยบายสั่งการของผู้บัญชาการทหารบกในการฝึกภายใต้มาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า มีมาตรการที่รัดกุมเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่เกิดการแพร่ระบาดแบบกลุ่มของหน่วยฝึกทหารใหม่รสามพันสามค่ายพระยอดเมืองขวางอย่างเคร่งครัด พรพิพัฒน์เพชรสังหารรายงาน ตำรวจภูธรคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอคำม่วงบุกรวบสองเอเย่นค้ายาบ้าตรวจค้นพบซุกซ่อนอยู่ในถังขยะบนกระท่อมนาระบุเป็นของกลางที่ตรวจยึดล็อตใหญ่ที่สุดในพื้นที่จำนวนกว่า สามแสนสามหมื่น เม็ดมีมูลค่าประมาณ หนึ่งล้านบาทโดยก่อนการจับกลุ่มพลตำรวจตรีสมนึกมิควานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มอบหมายให้กับตำรวจสภ.คำม่วงและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าจับกลุ่มนายประมวลพุทธสารวงศ์อายุ ห้าสิบแปด ปีและนายถาวรราชดีอายุ สามสิบเจ็ด ปีที่กระท่อมนาด้านทิศเหนือบ้านโนนค้อหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลนาทันอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีของกลางยาบ้ากว่า สามแสนสามหมื่น เม็ด ทางด้านพันตำรวจเอกอลงกรณ์เสนีรณฤทธิ์ผู้กำกับสภ.คำม่วงกล่าวว่าจากคืนวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สืบสวนได้รับแจ้งว่ามีการมั่วสุมยาเสพติดในตำบลนาทันอำเภอคำม่วงจึงสั่งการให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการตรวจสอบ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบนายประมวลเจ้าของบ้านเมื่อเจอกับเจ้าหน้าที่ได้แสดงอาการตกใจมีพิรุธจึงขอทำการตรวจค้นกระทั่งพบยาบ้าของกลางจำนวน ห้าสิบ เม็ด โดยเบื้องต้นได้ซัดทอดว่ายาบ้าดังกล่าวเป็นของนายถาวรจึงทำการขยายผล กระทั่งเข้าตรวจสอบที่กระท่อมนาของนายประมวลพบยาบ้าจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในกล่องพลาสติกคล้ายกับถังขยะจำนวนทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่น เม็ดมูลค่าประมาณ หนึ่งล้านบาทซึ่งเป็นของกลางที่ตรวจยึดล็อตใหญ่ที่สุดในพื้นที่ ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายศรีวัฒน์ระวังกุลในอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาพร้อมกับสาธารณสุขอำเภอตะกั่วทุ่งอสมกสมเข้าตรวจหาเชื้อโควิดในแรงงานต่างด้าวภายในโรงงานไม้ยางพาราแปรรูปบริษัท เอส อี พี จำกัดตั้งอยู่หมู่ที่แปดตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาโดยเบื้องต้นพบผู้ป่วยชาวเมียนมาหนึ่งรายต่อมาเจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการคัดกรองผู้สัมผัสเสี่ยงสูงโดยทราบผลเมื่อคืนวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาและมีผู้ติดเชื้อชาวเมียนมาเพิ่มอีกแปดคน โดยนายพีระเพชรผานิชเจ้าของได้ปิดโรงงานเพราะไม่ให้คนงานทุกคนเข้าออกจากโรงงานโดยล่าสุดภายในโรงงานดังกล่าวไม่มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าดำเนินการใดๆเกี่ยวกับผู้ป่วยติดเชื้อที่พบเพิ่มซึ่งรู้ผลตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงสายของวันนี้ทางโรงงานได้สอบถามไปยังหน่วยงานภาครัฐทราบว่าต้องประชุมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะกรรมการโรคติดต่อก่อนจึงสามารถเข้าดำเนินการเพิ่มเติมตามขั้นตอนการควบคุมโรคได้ โดยทางด้านนายพีระเพชรผานิชเจ้าของโรงงานไม้ยางพาราแปรรูปกล่าวว่าทางโรงงานให้ความร่วมมือกับหน่วยงานด้วยดีเสมอมาตลอดเวลาที่ดำเนินการเพียงต้องการทราบว่าแนวทางในการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อหรือแนวทางปฏิบัติต่อไปจะเป็นอย่างไรโดยรอการส่งทีมงานผู้เชี่ยวชาญช่วยมาแนะนำว่าจะต้องทำอย่างไรอย่าให้เรารู้สึกว่าการปฏิบัติแตกต่างต่อแรงงานข้ามชาติต้องการให้เกิดหลักมนุษยธรรมทุกรายที่อาศัยอยู่ในประเทศหากดำเนินการล่าช้าเกรงว่าเชื้อโรคโควิดจะขยายวงเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะแรงงานข้ามชาติที่อยู่ภายในโรงงานนี้ การะเกตพรมทองรายงาน